เจอสาเหตุแล้วครับนี่ หมุนแล้ว นี่มันรวมตรงนี้ครับ เห็นไหมครับตะกี้ ที่เวลาเปิดแอร์แล้วพัดลมไฟฟ้าตัวนี้ไม่หมุน <coughs> เพราะว่าพัดลมไฟฟ้าตัวนี้มันจะหมุนตามคอมแอร์พอคอมแอร์ทำงานปุ๊บมันก็จะหมุน ทีนี้คอมแอร์ทำงานในนี้ไม่หมุน แต่ speed 2คือเมื่ออุณหภูมิสูงอันนี้จะต่อ speed 2ไอ้นี้คือ resistor ที่ drop กระแสปรากฏว่านี่ มีปัญหาตรงนี้ ที่มาที่ไป ขั้วหลวม เรียบร้อย เดี๋ยว test เดี๋ยว test พัดลมไฟฟ้าทำงานตาม คอมแอร์เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ พัดลมไฟฟ้า ตัดต่อตาม คอมแอร์ทำงานตามคอมแอร์เรียบร้อยแล้ว ก็คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ